We number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
สอง สาม สี่ งูอาวี วี
อาร์ TO BE Number One เรือนจำอำเภอรัตนบุรีเป็นคนดี คนเก่งกายใจเข้มแข็ง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เฮ้
TO BE Number One สร้างสรรค์ปันความคิดไม่ให้หลงผิดพัฒนาชีวิตสู่แนวทางที่สดใส แก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปมุ่งแก้ไขใส่ใจนำพัฒนา จึงก่อเกิดเป็นชมรมในเรือนจำทัณฑสถาน มีเครือข่ายช่วยประสานงานการส่งเสริม ให้ห่างไกลยาเสพติดชีวิตมีทางเดิน ทรงพระเจริญเราซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ สวัสดีครับ ผมแก๊ปแจ็คที่ไปส่งประธานชมรม
สวัสดีค่ะสาลีสวิตรีดอนวิ่งรองประธานชมรม
สวัสดีค่ะป๋องแป้งสวยอย่างมุ่งป้องมาเลยค่ะทุกการชมรม
สวัสดีครับผมโอปิยวัฒน์บุญเสริมผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ
พวกเราทั้งสี่คนขอเป็นตัวแทนสมาชิกนำทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลการดำเนินงานของชมรม TO BE Number One เรือนจำอำเภอรัตนบุรี เราได้ก่อตั้งชมรมขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ หก ก่อตั้งด้วยแรงศรัทธาในองค์ประธานโครงการทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีดำเนินงานภายใต้คำขวัญที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ซึ่งผู้ต้องขังในเรือนจำของเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องโทษคดียาเสพติด จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเข้ามาช่วยเหลือพวกเรา
เรารับสมัครสมาชิกเป็นประจำทุกเดือนตรงตามแผนการดำเนินงานเป๊ะปังมากชมรมของเรามีการจัดเก็บข้อมูลของสมาชิกลงในระบบคอมพิวเตอร์
เป๊ะปังมาก
เพื่อสะดวกในการค้นหาข้อมูล เราเริ่มต้นด้วยการมีสมาชิกถึง สามร้อยหกสิบแปด คน ปัจจุบันเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการอัปเดตข้อมูลสมาชิกให้เป็นปัจจุบันทุกเดือน
สมาชิกของเรามีเป้าหมายร่วมกันพัฒนาชมรม TO BE Number One ในเรือนจำทัณฑสถานสู่กลุ่มดีเด่นระดับประเทศ เราดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สมาชิกทุกคนมีภูมิคุ้มกันที่ดี ชมรมของเรามีระบบที่เข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นในการดำเนินการตามองค์ประกอบหลัก
สามกอยุทธศาสตร์สามยอ
สามกอยุทธศาสตร์สามยอ
กองที่หนึ่งของกรรมการเราแบ่งออกเป็นสามชุดมีหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการแต่ละชุดอย่างชัดเจนชุดที่หนึ่งคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติศักดิ์โดยมีท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานชุดที่สองคณะกรรมการที่ปรึกษาชมรมนำทีมโดยท่านสมชาติชัยโยผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอรัตนบุรีเป็นประธานมีผอ.ส่วนทุกส่วนมีหัวหน้าฝ่ายทุกฝ่ายและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการที่ปรึกษาชมรม
ชุดที่สามคณะกรรมการชมรมในส่วนของผู้ต้องขังที่ได้มาจากการคัดเลือกการอาสาสมัครและลงประชามติเป็นที่รักของสมาชิกประกอบไปด้วยประธานรองประธานเลขานุการเหรัญญิกพร้อมด้วยคณะกรรมการฝ่ายต่างๆมีโครงสร้างการดำเนินงานกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบแบ่งออกเป็นหกฝ่ายดังนี้หนึ่งฝ่ายประชาสัมพันธ์สองฝ่ายกิจกรรมสามฝ่ายวัสดุกองทุนสี่
สอง สาม
สี่
ฝ่ายส่องดูแลห้าฝ่ายรับรองทุนหกฝ่ายประเมินผลปัจจุบันพวกเราเป็นกรรมการรุ่นที่สามแล้วครับ
ห้า สามแล้วค่ะมีการถ่ายทอดการทำงานจากรุ่นสู่รุ่น เรามีการประชุมกันอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง มีการจัดอบรมแกนนำปีละสองรุ่นคณะกรรมการมีวาระในการดำรงตำแหน่งสองปี หากคณะกรรมการคนใดหมดวาระหรือพ้นโทษจะมีการ คัดเลือกขึ้นมาแทนคนเก่า และแต่งตั้งโดยคณะกรรมการชมรม
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
กองที่สองกองทุนเราเปิดกองทุนชมรม TO BE Number One เรือนจำอำเภอรัตนบุรีที่ธนาคารกรุงไทยเรามีการบริหารจัดการรายรับรายจ่ายได้อย่างลงตัวมีการเบิกจ่ายตามระเบียบการบริหารเงินกองทุนโดยมีคณะกรรมการที่ปรึกษาชมรมเป็นผู้ทำการเบิกจ่ายแทนและลงลายมือชื่อสองในสามเราจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้อย่างชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้อะไรนะตรวจสอบได้และชมรมของเรายังมีเงินหมุนเวียนในกองทุนมากกว่า
โปร่งใสตรวจสอบได้ ตรวจสอบได้
หนึ่ง
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทของแท้แน่ว่า
ของแท้แน่วะ แหล่งที่มาของเงินกองทุนมีที่มาจากสามแหล่งหนึ่งเงินสนับสนุนเราได้เงินสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีจากกรมราชทัณฑ์จากจังหวัดสุรินทร์และจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอรัตนบุรีสองเงินระดมทุนบริจาคเราได้จากการจัดกิจกรรมที่เอื้อต่อการหารายได้เข้ากองทุนเช่นกิจกรรมประกวดเทพีสงกรานต์กิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์วันเยี่ยมญาติใกล้ชิดสามเงินจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากฝีมือสมาชิกเช่นงานวาดภาพเหมือนเพชรเสื้อชมรมไม้กวาดรีไซเคิลขนม TO BE แซ่บเวอร์และจากการจำหน่ายงานหัตถศิลป์เขียนทองบนผืนผ้าไหมอันทรงคุณค่าที่เราภาคภูมิใจ
ส่งผลให้ชมรมของเรามีกองทุนที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนปัจจุบันชมรมมีเงินกองทุนคงเหลือ หนึ่งแสนห้าสิบห้าบาทสิบสองสตางค์ว้าวปังสุดๆและชมรมของเรามีทุนเพียงพอต่อการดำเนินกิจกรรมได้ตลอดทั้งปีจัดเต็มคาราเบลว้าวุ่นเลย
ว้าวปังสุดๆ จัดเต็มคาราเบลว้าวุ่นเลยที่สามกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่หลากหลายที่ได้จากการสำรวจความต้องการของสมาชิกล้วนเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ขึ้นต่อตนเองและส่วนรวมโดยยึดหลัก
สมาชิกร่วมใจ
ผู้ใหญ่ร่วมทำ
เรามีการประชุมคณะกรรมการเพื่อจัดทำแผนการดำเนินงานทั้งระยะสั้นหนึ่งปีและระยะยาวห้าปีมีวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน
ที่ชัดเจนดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมภายใต้สามยุทธศาสตร์หลักของโครงการในปี
ที่ชัดเจน
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามีกิจกรรมทั้งหมด ยี่สิบเก้า กิจกรรมดำเนินการครบแล้วทุกกิจกรรมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบ่งออกเป็นกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่หนึ่งสิบห้ากิจกรรมยุทธศาสตร์ที่สองสิบเอ็ดกิจกรรมและกิจกรรมยุทธศาสตร์ที่สาม
สิบห้ากิจกรรม สิบเอ็ดกิจกรรม
สามกิจกรรมค่ะ
สามกิจกรรมครับใช้งบประมาณในการจัดกิจกรรมทั้งสิ้น แปดหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเรามีการสำรวจความพึงพอใจและประเมินผลการดำเนินงานเพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นและกิจกรรมที่ทางชมรมจัดขึ้นทั้งหมดขับเคลื่อนตามวิสัยดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเราดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ที่หลากหลายผ่านการพัฒนาของสมาชิกจากกิจกรรมต่อเนื่องและสม่ำเสมอกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ในทุกจุดของเรือนจำเช่นกิจกรรมรับน้องใหม่เป็นสมาชิกกิจกรรมเสียงตามสายกิจกรรมจัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ภายใต้สโลแกนติดหูติดตาติดใจกิจกรรม
ติดหูติดตาติดใจ
TO BE Number One สิบสามปีใหม่กิจกรรมกุหลาบสื่อรัก Valentine's Day เพื่อเปิดโอกาสให้เพื่อนสมาชิกได้มอบกุหลาบสื่อรักเพื่อแสดงความรักและความห่วงใย
เรายังมีรัตนบุรี Forward Inland ร่วมสืบสานประเพณีวันลอยกระทงดนตรีสัญจร สามร้อยหกสิบ องศาสร้างสรรค์สร้างกระแสแดนต่างๆจัดกิจกรรมประกวดศึกบรรดลเพลงเพื่อสรรหานักร้องเสียงดีโดยเชิญคณะกรรมการผู้ตัดสินจากคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม แปดสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์รัตนบุรีมาร่วมเป็นกรรมการกิจกรรมประกวดเทพีสงกรานต์ชมรมของเรายังมีกิจกรรมกีฬาฤดูร้อนฤดูหนาวประเภทกีฬามีฟุตซอลสปอร์ตตะกร้อวอลเลย์บอลแบดมินตันเทเบิลเทนนิส
สุดยอดไปเลย
ยอดไปเลยยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับสมาชิกเราในกิจกร รรมสร้างความเข้มแข็งทางกายเสริมภูมิคุ้มกันทางใจ ให้แนวทางหาอาชีพเช่นกิจกรรมสวนสนุกสุขภาพดีกิจกรรมเต้นบาสโลบเต้นแอโรบิกที่สนามแดงกลางทุกวันทำการ กิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์วันเยี่ยมญาติใกล้ชิด กิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนในรั้วเดียวกันกิจกรรมคีตะมวยไทยโดยมีครูมวยผู้เจนเวที ช่วยสอนและถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้ฝึกซ้อม นอกจากจะได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว ยังเกิดทักษะต่อยอดเป็นอาชีพชกมวยไว้เลี้ยงตนเองและครอบครัวในภายหน้า และเรายังมีกิจกรรมรวมพลังสร้างสุข TO BE จิตอาสาถึงฝนจะตก
แดดจะร้อน
ลมจะแรงแค่ไหน
ถ้าจุดไหนเดือดร้อน
เราก็พร้อมเสมอ Strong Power
Strong Power เรามีศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ดำเนินงานภายใต้แนวคิดปรับทุกข์
สร้างสุข
แก้ปัญหา
พัฒนา อี คิว
ที่สมาชิกสามารถเข้าถึงบริการได้โดยง่าย โดยมีผู้จัดการศูนย์และอาสาสมัครที่ผ่านการอบรมทักษะการให้คำปรึกษาแบบเพื่อนช่วยเพื่อนคอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันให้บริการตามตารางทุกวันทำการ มีการจัดกิจกรรมกลุ่มพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์สำหรับสมาชิกสม่ำเสมอ ช่วยกันดูแลสุขภาพร่างกายควบคู่สุขภาพใจ เพื่อให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตดีและมีกำลังใจที่เข้มแข็ง
จากการดำเนินงานศูนย์เพื่อนใจพบว่ามีสมาชิกก็ใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง ลดความเครียด สอง ความสุขเพิ่มขึ้น สาม เสริมสร้างคุณภาพจิตใจ สี่ ปัญหาต่างได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที ชมรมของเราได้พัฒนาคุณภาพของสมาชิกโดยการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติดในโครงการใครติดยา
ยกมือขึ้นใช้กระบวนการคัดกรอง วี ทู ร่วมกับโครงการการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ต้องขังติดยาในรูปแบบชุมชนบำบัดบ้านไผ่แก้วหลักสูตรสี่เดือน มีผู้ต้องขังสมัครเข้าโครงการด้วยความสมัครใจ ห้าสิบห้า คน ได้กลุ่มผู้เสพเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรุ่นที่หนึ่ง สี่สิบแปด คน รุ่นที่สอง หกสิบสอง คน มีการติดตามช่วยเหลือหลังจบโปรแกรม ให้โอกาสได้ฝึกเป็นผู้ช่วยเหลือประจำแดน ได้มีโอกาสเป็นวิทยากรร่วมกับทีมโรงพยาบาลรัตนบุรี อบรมให้ความรู้แก่เพื่อนผู้ต้องขังเกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด ต่อยอดการดำเนินงานเป็นเรือนจำสีขาวปลอดบุหรี่และสิ่งเสพติดทุกชนิด ดังสโลแกน
เป็นคนดีคนเก่งกายใจเข้มแข็งเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เป็นคนดีคนเก่งกายใจเข้มแข็งเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเราเน้นที่สร้างเครือข่ายใหม่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายเดิมเสริมแก้ข้อได้พัฒนาจุดเด่นเน้นความเข้มแข็งให้กับชมรม
ในปีนี้เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคประสบการณ์การทำงานการสนับสนุนพัฒนาเครือข่ายพัฒนาสมาชิกแกนนำในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Cisco WebEx ร่วมกับเรือนจำกลางระยองเรือนจำและทัณฑสถานจำนวน จำนวน สิบแปด แห่งเพื่อพัฒนาสมาชิกแกนนำเพื่อสนับสนุนชมรมในเครือข่ายในการประกวดผลงานระดับภาค
เรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับเครือข่ายภาคีจังหวัดสุรินทร์ศึกษาดูงานกับชมรมที่ประสบความสำเร็จ เราได้ศึกษาดูงานกับเรือนจำอำเภอนางรองเรือนจำกลางนครราชสีมาที่ให้การสนับสนุนเป็นชมรมพี่ชมรมน้องนำข้อมูลประสบการณ์ทำงานที่ได้มาถ่ายทอดความรู้ระหว่างกันและนำมาพัฒนาศักยภาพให้แก่ชมรมได้เป็นอย่างดี
และเรายังมีกิจกรรมที่โดดเด่นที่สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมได้สร้างความประทับใจความสนุกสนานให้กับพวกเราเป็นอย่างมาก คือกิจกรรมการเดินรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายนเราจัดต่อเนื่องทุกปีติดต่อกันมา ห้า ปี โอ้โห
โอ้โห ห้าปี
ห้าปีและในปีที่ผ่านมาเรามีรถแห่ TO BE Band ร่วมสร้างสีสั และมีภาคีเครือข่ายเข้าร่วมขบวนร่วมรับชมร่วมชื่นชมและให้กำลังใจกันและกัน เป็นกิจกรรมที่สอดคล้องครบทั้งสามยุทธศาสตร์หลัก
จากการดำเนินงานทั้งสามยุทธศาสตร์และได้จัดทำแบบการประเมินความพึงพอใจเพราะว่าสมาชิกเกินร้อยละห้าพึงพอใจร้อยละเก้าสิบเจ็ดสร้างกระแสให้เกิดการรับรู้ในกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งทางกายและจิตใจปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกให้เก่งและดี สร้างเครือข่ายพัฒนาร่วมกันได้เป็นอย่างดี
ชมรม TO BE Number One เรือนจำอำเภอรัตนบุรี
ศิวิไลเมืองแก้ว หลากล้วนศิลปะวัฒนธรรม ทั้งร้องเล่นเต้นรำวาดร่วมสร้างสรรค์ เป็นที่พึ่งที่พักคิดแก้ไข พร้อมหนุนนำสร้างคนดีมีคุณภาพ
ชมรมพร้อมส่งพวกเรากลับคืนสู่อ้อมกอดของครอบครัว และเป็นที่ยอมรับในสังคมได้อย่างภาคภูมิใจ สุดท้ายนี้
พวกเราทั้งสี่คนขอสวัสดี และขอขอบคุณที่ให้เรามาสร้างความประทับใจอีกครั้ง ที่เมืองทองธานีแห่งนี้ครับ